ยัง นี่นะครับวันนี้ก็ ตัดอัลโบ้นี่ให้ดูลายนะ นี่นะครับ สวยไหม หนึ่ง นี่ที่ห่อไว้สอง ดูแล้วสวยๆเลยเห็นไหม แล้วก็ สาม นี่ สี่โหอันนี้นี่ดูดิ เห็นไหมดูลายดูลาย ห้า จริงๆได้หกนะเพราะว่า นี่ ไง จริงๆได้หกเพราะว่าเราจะตัดตรงนี้นะครับนี่ ผมแกะก่อนดูนะ เห็นไหมที่เราห่อไว้เราจะไม่ดึงออกเลยเพราะว่ารากเนี้ยมันขึ้นมาแล้ว นะจริงๆอะเราตัดวางข้อตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยได้อีกชิ้นหนึ่งนะเดี๋ยวตัดให้ดูเลย นะครับดูนะครับ ดู ผมหน่อย นะฮะ เพราะว่าเราดึงยอดมันออกมาไง เห็นไหมรากอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แต่เราจะเลือกดูว่า เอาตรงไหนดีนะมี3ใบเห็นป่ะ เอาตรงไหนดีควรเอาตรงไหนจริงๆถ้าแบบ เคี้ยวๆเลยนะ3ข้อเลย เพราะว่ายังไงมันไม่ใช่ไม้ยอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม้ยอดคืออันนี้เรายกมา2ขบเบ็ด นะครับ หนึ่ง แต่วางข้อไม้มันก็จะช้านะแต่เราก็ไม่ได้รีบนะครับ เส้น ค่อยๆนะครับ นี่เห็นไหม ดูลายดีเนอะเนาะ
อันนี้สวยเป็นฮาร์ป
สวยไหมครึ่งเลยเห็นไหมเนี่ยลายนะ
อืม
เคี่ยวเลยนะครับ จริงๆผมจะไม่ค่อยตัดวางข้อเท่าไหร่นะเพราะว่า ถ้าไม่จำเป็น นี่ก็จะได้เท่าไหร่1 2 3 7ต้น สวยไหม นะครับ เดี๋ยวใครสนใจก็รอนิดนึงนะสำหรับอัลโบ้เพราะว่า ไม้วางข้อเนี่ยผมจะต้องทำชำให้ติดก่อนเพราะว่า พอติดแล้วก็แตกนี่ตาเห็นไหม เห็นไหมครับนี่
จะปุดปุด
วิธีดูไม้ที่เราจะมาวางข้อเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาดูนะครับว่า เฮ้ยตัดให้มีตาแบบนี้นะเนี่ยตาดูนี่ ตา นี่เห็นไหมนี่ ตาของมันจะปูดๆแบบนี้ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตัดแบบมีตา แต่ถ้าไม่มีตาเนี่ยมันจะเหมือนแบบ เนี่ยดูอันนี้นี่เห็นไหม รูปทุกอันอะคือต้องดูก่อนว่าเวลาตัดเนี่ยจะต้องมีตา มันเดี๋ยวมันจะเหมือนไอ้เรื่องยอดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องดูตาดูอะไร อย่างไอ้ตัว ก้ามกุ้งอ่ะที่ตัดอ่ะที่มันไม่มีตายอดของมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะมันก็จะไม่ใช่ยอดข้อมันก็จะไม่เป็น
ไม่โต
ไม่โต
แต่ไม่ตาย
แต่ไม่ตายอยู่เป็นปีเลยนะครับเนี่ยแต่ยอดอย่างนี้ไม่ต้องไปดูตานะ ทวนให้อีกอย่างหนึ่งอีกนิดเดียว นะครับ เวลาตัดก่อนจะตัดรูปดูตานะครับเพื่อนๆเพราะว่า เราสามารถลูบดูได้ถูกปะ พอลูบดูปุ๊บมีตาเราก็ตัดตาแล้วเดี๋ยวมันจะออกตรงตำแหน่งนี้นะครับ สำหรับการ เขาเรียกอะไรนะ ไล่ตาด่างเคยทำคลิปไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะมา ทวนไอตัวมอนเหลืองให้อีกทีหนึ่งนะครับนี่อ่ะโอเคก็ ใครที่อยากได้และสนใจก็ รอ สวยๆต้องรอนะครับ รีบไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวถ้า โอเค
รับหน่อยรับหน่อย กดที่ได้